สวัสดีค่ะ วันนี้ Health Connect พาท่านไปเปิดดูปฏิญญาอ่าวลันตาค่ะ เป็นปฏิญญาที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสสส กับ 48 องค์กรค่ะ ได้ทำในเรื่องนี้นะคะ เพื่อจะช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็พัฒนาให้เกาะลันตาได้มีการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการมีทรัพยากรที่ยั่งยืนค่ะ
เกาะลันตา อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย แต่สิ่งที่ตามมาคือทรัพยากรทางธรรมชาติที่เสื่อมโทรมลง จนคนในพื้นที่มองเห็นปัญหาใหญ่ที่ต้องร่วมกันแก้ไข
เกาะลันตาเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ใช้ประโยชน์จาก ทรัพยากรทางทะเลเป็นหลักไม่ว่าเป็นซีกของประมงหรือการท่องเที่ยว แต่ว่า ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตในสมัยที่เราเด็กๆเราก็จะพบว่าทรัพยากรทางทะเลในอดีตเนี่ยสมบูรณ์กว่าปัจจุบันมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เห็นแนวโน้มว่าทรัพยากรทางทะเลถ้าไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะลดลงหรือเสื่อมลงได้มากขึ้นเกาะลันตาเองเนี่ยเป็น พื้นที่ที่คนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลเป็นหลัก แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เห็นแนวโน้มว่าทรัพยากรทางทะเลถ้าไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะลดลงหรือเสื่อมลง วันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวย่างที่ดีที่มีหลายภาคส่วนเข้ามาให้ความสนใจในเรื่องของแนวคิดนี้ครับ
ประเทศไทยมีปัญหาขยะทางทะเลติดอันดับ1ใน10ของโลก ขยะที่ลงทะเลกว่า 80% นั้นเกิดขึ้นจากบนบก โดยส่วนใหญ่เป็นขยะประเภทโฟมและพลาสติก เมื่อมีการกำจัดขยะที่ไม่ถูกต้อง โฟมและพลาสติกนั้นจะแตกตัวเป็นชิ้นเล็กและไหลลงสู่ทะเล จนเกิดการปนเปื้อนในระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหาร ที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงของสัตว์และมนุษย์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และภาคีเครือข่าย 48 องค์กร จึงร่วมกันลงนามประกาศปฏิญญาอ่าวลันตา เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาให้เกาะลันตามีการท่องเที่ยวควบคู่กับการมีทรัพยากรที่ยั่งยืน
ในการลงนามปฏิญญาว่าด้วยการจัดการ มลพิษนะครับการสร้างความยั่งยืนในพื้นที่นะครับเราได้เห็น 47 องค์กร ทั้งองค์กรที่เป็นภาครัฐ ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน แล้วก็องค์กรสาธารณกุศลต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อที่จะทนุบำรุงให้พื้นที่เนี่ยมีการจัดการอย่างปลอดภัย วันนี้ผู้คนต่างรู้สึกว่าเป็นบทบาทสำคัญที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการไม่ก่อมลพิษ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ให้มีเศรษฐกิจที่สามารถโตขึ้นได้ รวมถึงพื้นที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยครับ การให้พื้นที่มีความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว ปัญหาขยะหรือไมโครพลาสติกต่างๆ ที่มันต้องลดน้อยลง ก็เป็นจุดสำคัญที่เราใช้เป็นประเด็นขับเคลื่อนนะครับ ผู้คนเจ็บป่วยมากเลยจากไมโครพลาสติก นะครับงั้นการกินอาหารต่างๆที่ทำให้ไมโครพลาสติกเข้าไปในร่างกายโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารทะเลต่างๆเนี่ยครับนี่คือสาเหตุของความเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นบทสทศที่เราเห็นถึงคือการป้องกันการสร้างเสริมสุขภาพผ่านการให้ความรู้การลดการ ใช้ขยะการลดการมีขยะรวมถึงหลายครั้งที่เราเห็นนวัตกรรมที่ดีไม่ว่าจะเป็นธนาคารขยะที่ทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมและชุมชนได้ รายได้จากขยะเหล่านี้เนี่ยนี่คือจุดตั้งต้นที่ดีมันวันนี้ชื่นชมผู้ดำเนินงานมากๆชื่นชมพื้นที่ครับที่มีส่วนร่วมในการจัดการปัญหานี้ครับ
ปฏิญญาอ่าวลันตา มีข้อตกลง 9 หมุดหมายในการคุ้มครองและรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติของเกาะลันตา คือ 1. การประมงที่ยั่งยืน 2. อนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง 3. พัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจเกื้อกูล 4. การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน 5. การพัฒนาเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่น 6. ลดภัยคุกคามจากไมโครพลาสติกและขยะพลาสติกในทะเล 7. เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและการใช้พลังงานสะอาด 8. พัฒนาทางสังคมและคุณภาพชีวิต และ 9. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน
ก็ในส่วนของกรมควบคุมมลพิษนะครับ เราก็เชื่อว่าการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ หรือการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเป็นไปได้อย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งปัญหาหนึ่งที่สำคัญเนี่ย คือเรื่องของมลพิษนะครับ เรื่องของน้ำเสียและขยะนะครับ ซึ่งการมาร่วมมือในลงนามในปฏิญญาครั้งนี้ครับ เราก็พร้อมนะครับในการที่จะให้คำแนะนำทางวิชาการนะครับ ให้ข้อเสนอแนะรวมกับแนวทางนะครับ ที่เป็นตัว ยุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะนะครับ การคัดแยกของขยะอาหาร หรือการนำแนวคิดเรื่องของ Eco Design นะครับหรือ Eco Lifestyle มาช่วยสนับสนุนการจัดการ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพื่อลดจำนวนขยะให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วที่ยังเป็นขยะอยู่ก็สามารถที่จะรีไซเคิลได้ในประสิทธิภาพดีที่สุดร่วมกับทางท้องถิ่นและจังหวัดนะครับ
พิธีลงนามปฏิญาอ่าวลันตานี้ จะเป็นการขับเคลื่อนครั้งสำคัญในการยกระดับการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมของเกาะลันตาค่ะ ปฏิญญาอ่าวลันตา เป็นการจัดการแนวทางในพื้นที่ โดยมีภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงคนในพื้นที่ร่วมมือหาทางออก เพื่อผลักดันไปสู่การเป็นแลนด์มาร์ค Blue and Green Island เกาะที่มีความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สุขภาวะ และสิ่งแวดล้อม
ปฏิญญาอ่าวลันตาก็เป็นการขับเคลื่อนที่ช่วยยกระดับการท่องเที่ยว แล้วก็การรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ